สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เนาะก็เป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะแม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องของวันนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ เอฟ ซี หลังจากแม่เพ่นได้ลงแนวทางนะคะฮานอยของสี่เซียนแล้วก็อีกเจ็ดสำนัก ให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันมื้อนี้แล้วเนาะแม่เพ่นจะมานำเสนอเนาะมีแนวทางของอ่าตาปากน้ำโพเขาฝากมาแอดอ้อยพารวยนะคะ คลิปนี้ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก นะคะ เอฟ ซี ของสามสำนักเด้อจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพนด้วยเนาะผู้ใดที่เขามาใหม่ที่ว่าอยากจะติดตามช่องแม่น้องคำแพง Channel นะคะ ให้กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้อ่ามีคลิปใหม่ๆที่ลงไปแล้วจะเด้งขึ้นเนาะลงปุ๊บเด้งปั๊บนะคะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดบ่กดติดตามคลิปจะบ่เด้งขึ้นเด้อเนาะนี่ค่ะแม่เพ่นก็อยู่ในบ้านนะคะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง รัฐบาลไทยของเขาฝากมาตาปากน้ำโพและแอดอ้อยพารวยแล้ว ก็จะมีแนวทางเลขธูปนะคะ ของพหัส Channel หรือว่าของพี่พหัสเนาะเพิ่นได้จุดไว้นะคะแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งกันก่อนเนาะก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขเฮาก็มาขอพรจากปู่อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะอยู่ในบ้านบ้านเลขที่สองสามสี่เนาะหมู่สี่เนาะตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินแห่งนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่แม่เพ่นนับเคารพนับถือเนาะเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เฮานับถือนะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่านเนาะจงมาดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแม่น้องคำแพง Channel แล้วก็พหัส Channel พหัสคนเดิมเนาะจงมีผู้ติดตามหลายๆ แล้วก็จงมีโชคมีลาภนะคะเฮ็ดหยังร่วมกันก็ขอให้ได้บุญกุศลไปพร้อมกันเนาะ เอฟ ซี แม่เพ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งเว้าบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ ที่จะให้คำอวยพรเนาะก็ขอซอยกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะมีปู่ศิลาเนาะหลวงปู่ทวดหลวงปู่เอ่อฟันอีหยังก็มีเนาะค่ะแม่เพ่นก็บ่ค่อยเก่งด้านนี้เนาะแต่ว่าก็เพราะเพราะว่าเรานับถือนะคะ ถึงจะบ่เก่งแต่เราเชื่อและศรัทธาเนาะในสิ่งที่เราเฮามาเบิ่งบ่เห็นนะคะ เอฟ ซี มันจะเป็นคุณงามความดีอยู่ในใจเฮานะคะเนาะนะคะอันที่ยืนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าพระบางเนาะค่ะพระบางพระประจำบ้านของแม่เพนประจำอ่าประเทศลาวเนาะแขวงหลวงพระบางเนาะพระประจำแขวงหลวงพระบางนะคะ เอฟ ซี นั่นค่ะอ่าโชคดีมั่งมีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหลวงพ่อพระไสยอ่าพระพุทธชินราชเนาะแล้วก็พระประจำวันเกิดแม่เพนค่ะนะคะข้างบนนอนอยู่ข้างบนนะคะ <laughs> อันนั้นจะเป็นพระประจำวันเกิดแม่เพนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พระอุปคุตเนาะค่ะแล้วก็หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดแม่เพนได้ วันนั้นเนาะแม่เพนทำบุญอ่ากับมูลนิธิเนาะมูลนิธิอ่าอย่างก็หนองหานเนาะเพิ่นก็ได้ทำอันเอาอันหลวงปู่ทวดให้แม่เพ็ญได้มาบูชานะคะนี่ค่ะไว้เป็นให้หยังก็เอามาไว้บ้านเนาะให้เป็นสิริมงคลกราบไหว้บูชานะคะนี่ค่ะเพิ่นมอบให้แม่เพ็ญเนาะค่ะแม่เพ็ญทำบุญกับเพิ่นวันที่เท่าใดนะเนาะมันนั้นเนาะเพิ่นก็มอบให้แม่เพ็ญมาค่ะแม่เพ็ญก็สะยอมือสาธุรับเอาเนาะขอให้เพิ่นมาปกปักรักษาครอบครัวแม่เพ็ญมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอ่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ชัดบ่ค่ะ เลขธูปของพหัส Channel หรือว่าพี่พหัสได้จุดขอไว้เนาะแม่เพ็ญก็เอามาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเด้อจ้าเนาะถ้าอ่าสามตัวเนาะนี่ค่ะสามตัวก็ได้ที่เจ็ดแปดสามนะคะเลขงามเลขสวยมากเลยค่ะเนาะนี่ค่ะเจ็ดแปดสามนะคะ เอฟ ซี เนาะเจ็ดแปดสามค่ะสวยงามมากค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นองค์พระบางนะคะ เอฟ ซี นะคะเพิ่นก็เอามาจากบ้านเจ้าของเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของแขวงหลวงพระบางนะคะเมืองมรดกโลกเนาะบ้านแม่เพ็ญค่ะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเจ็ดแปดสามเดี๋ยวไปเพ่นผ้า เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของแอดอ้อยพารวยแล้วก็ตาปากน้ำโพเขาฝากมากันต่อเลยเนาะไปค่ะนะคะแต่ละมื้อก็จะได้เปลี่ยนน้ำในแก้วนะคะวันละสามแก้วถวายน้ำให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ เอฟ ซี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านค่ะนี่ค่ะหลวงปู่ศิลาเนาะช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปค่ะเพราะว่าอยากคำแพงเขาโรงเรียนนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะสาธุสาธุเด้อปู่เนาะ ขอให้ลูกหลานทุกคนร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ อยู่บ้านค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังทำงานเหมือนเดิม เนาะ อ่ะ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงค่ะ เพ่นจะเอาเบิงงวดที่แล้วเนาะค่ะ ขนมไทยของแอดอ้อยพารวยให้มาวิ่งลูดบนล่างห้ากับหกนะคะบอมาเนาะหลุดค่ะบอเขานะคะ งวดแรกเพิ่นให้มาเนาะหลุดนะคะ ส่วนตาปากน้ำโพให้มาเก้ากับสอง สองมาล่างเนาะวิ่งลูดสองมาล่างค่ะ ของตาปากน้ำโพค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข่าเด้อจ้ะเนาะ ส่วนเขาฝากมาเนาะเขาฝากมาให้มาห้ากับหก บอมานะคะหลุดบอเข่าเด้อจ้ะเนาะงวดที่แล้วหลุดทั้งสามสำนักเนาะแต่ว่าของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเข้าอยู่นะคะ อ่ะ เข้ามาเอางวดวันที่สิบหกกันต่อเลยเนาะ เขาฝากมารัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดให้มาวิ่งลูดบนล่างสามกับสี่นะคะงวดนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างสามกับสี่จับคู่สามตัวบนสี่สามศูนย์ สามสี่หนึ่งชุดสองตัวสามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์และสี่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ของเขาฝากมาค่ะ อืมค่ะมาตามตัวของตาปากน้ำโพงวดนี้ค่ะงวดนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดนะคะห้ากับแปดค่ะจับคู่ชุดสามตัวบนแปดห้าแปดแล้วก็ห้าแปดหนึ่งชุดสองตัวห้าแปดห้าหนึ่ง แปดแปดแปดหนึ่งนะคะของตาปากน้ำโพงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ให้วิ่งลูดห้ากับแปดเด้อจ้ะเนาะ วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดชุดสามตัวบนแปดห้าแปด ห้าแปดหนึ่งชุดสองตัวห้าแปด ห้าหนึ่ง แปดแปดและแปดหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอเอาของ เขาฝากมา แล้วก็ของตาปากน้ำโพกันก่อนเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะวันนี้ก็วันที่เก้าแล้วใกล้แล้วเนาะอีกหาหกมือก็จะฮอดแล้วค่ะมือรุ่น กันค่ะ อ่ะตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งต่อนะคะ มาเอาต่อค่ะแนวทางของแอดอ้อยพารวย งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ เอฟ ซี รัฐบาลไทยหรือว่าขนมไทยงวดนี้เป็นงวดที่สองวิ่งลูดบนล่างงวดนี้ให้มาสี่กับห้านะคะสี่กับห้าหลักร้อยมีสองสี่แปดนะคะ หลักร้อยมีสองสี่แปดจับคู่ให้มีศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกห้าเจ็ดห้าและเจ็ดสี่นะคะเนาะเดี๋ยวเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นจะเน้นมาให้นะคะ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นชุดเต็มบนล่างนะคะ ส่วนชุดสามตัวบนสี่ศูนย์ห้า แปดสองสี่ แปดเจ็ดห้าแล้วก็สองศูนย์สี่จ้าเนาะแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของแอดอ้อยพารวยแคปหน้าจอเอาไว้เนาะไว้ไปเทียบเทียนสละหลายสำนักหลายๆอาจารย์นะคะ วิ่งลูดบนล่างสี่กับห้าจับหลักร้อยมีสองสี่แปดจับคู่มีศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่ชุดสามตัวบนสี่ศูนย์ห้าแปดสองสี่แปดเจ็ดห้าและสองศูนย์สี่นะคะอ่าแคปหน้าจอค่ะคลิปนี้ก็จะได้ไปสามสำนักเนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไปตามเอาของอ่าอาจารย์ต้อยน้ำโชคแล้วก็งวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างมาให้พร้อมเนาะค่ะเน้นเน้นมาให้พร้อมและเลขล็อกเสรีมาแล้วเนาะเม็ดเดียวค่ะงวดที่แล้วเกือบแตกนะคะเพิ่นให้มาแปดสามสามเลขออกซีซีบนเนาะศูนย์ซีซีเพิ่นว่าเลขต้องมีเบิ่นเพิ่นว่าเบิ่นอีหลีแต่ว่าวิทย์ไปแต้มหนึ่งนะคะของเลขล็อกเสรีเนาะค่ะงวดที่แล้วหลุดนะคะงวดนี้มาแล้วค่ะเม็ดเดียวเน้นๆค่ะถ้าติดตามคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ